ข่าวด่วนครับทุกคน ผู้ว่ากทม ผู้ว่าชัชชาติฝากอะไรมาถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ
ใหม่ขอให้มีความสุขกับบ้านใหม่ แล้วก็เฮงๆทุกอย่างนะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับลูกอิง นะสวัสดีจ้าบ้านใหม่ขอให้มีความสุขกับบ้านใหม่ แล้วก็เฮงๆทุกอย่างนะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับลูกอิง นะสวัสดีจ้า
ได้ฟังไปแล้วใช่ไหมครับทุกคนสำหรับผู้ว่าชัชชาติที่ได้มีการอวยพรวันขึ้นบ้านใหม่ ให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับซูเปอร์สตาร์หมอลำที่กำลังดังมากๆในตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าผู้ว่ากทมครับทุกคนก็ได้มีการฝากถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับอวยพรวันขึ้นบ้านใหม่ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา พร้อมอวยพรปีใหม่ให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าต้องบารมีสูงขนาดไหนสำหรับหมอลำคนนี้นะครับทำไมผู้ว่ากทมหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองครับทุกคนต่างอวยพรแล้วก็รักแล้วก็เอ็นดูน้องขนาดนี้นั่นเองครับทุกคนต้องบอกว่าน้องคือที่รักของทุกๆคนจริงๆและอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์เนาะไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองเนี่ยถึงรักแล้วก็เอ็นดูน้องนั่นเองนะครับวันนี้โอ้โหนะครับทุกคนท่านผู้ว่าชัชชาติเนี่ยก็ได้มีการฝากผ่านนะครับท่านวีรบุรุษบาปแสงดีที่ได้มีการอัพลงโซเชียลนะครับ FC แฟนคลับเนี่ยก็ได้มีการส่งมาให้อุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยได้ชมกันแบบรัวๆเลยสำหรับคลิปวิดีโอดังกล่าวนี้นะครับทุกคนนี่คือเป็นสิริมงคลเนาะที่ทางด้านผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองเนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครเนี่ยโอ้โหถึงขั้นได้อวยพร วันขึ้นบ้านใหม่แล้วก็วันปีใหม่ให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะครับต้องบอกว่าในโอกาสพิเศษต่างๆครับทุกคนเราจะเห็นได้ว่าท่านผู้ว่าชัชชาติเนี่ยก็จะได้มีการอวยพรนะครับให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นการออกอัลบั้มใหม่ออกซิงเกิลใหม่นะครับท่านเนี่ยยังเคยพูดด้วยซ้ำนะครับทุกคนว่าขอบคุณนะอุ๋งอิ๋งที่มาสร้างความสุขให้คนไทยนะครับนั่นซึ่งก็แปลว่าแล้วก็วัดได้แล้วว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นขวัญใจมหาชนตัวจริงครับทุกคนเพราะว่าน้องก็เป็นอีกหนึ่งคนเลยที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์นะให้กับเมืองไทยนะครับให้ทางด้านพ่อค้าแม่ขายครับทุกคนที่มาขายในแวดวงการหมอลำเนี่ยก็จะได้มีรายได้นะมาจุนเจือครอบครัวนั่นเองนี่คือสิ่งที่น้องทำแล้วก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับประเทศไทยนั่นเองนะครับและวันนี้ก็คือนับเวลาถอยนับชั่วโมงถอยหลังได้เลยสำหรับวันขึ้นบ้านใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนซึ่งตอนนี้เนี่ยเหล่าบรรดาพี่ๆสมาชิกในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนก็ต่างพากันไปถ่ายบ้านน้องครับทุกคนนี่คือ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับแล้วก็ที่บ้านน้องครับทุกคนถ่ายแค่สัตว์เลี้ยงของน้องถ่ายแค่ต้นไม้ที่บ้านน้องเนี่ยครับทุกคนก็มียอดวิวแล้วใช่ไหมครับทุกคนนี่คือซอฟต์พาวเวอร์และทำให้คนเนี่ยไปดูได้ขอแค่มีคำว่าอุ๋งอิ๋งอยู่ในนั้นนั่นเองครับก็เป็นเรื่องราวมหัศจรรย์และอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนก็ถือว่าเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์แห่งวงการหมอลำครับทุกคนเพราะว่าน้องเนี่ย ไม่ว่าจะทำอะไรก็กลายเป็นกระแสก็กลายเป็นไวรัลกันไปหมดเลยครับทุกคนเนาะเราก็ได้เห็นแล้วว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย เวลาจะทำอะไรครับทุกคนก็เหมือนเป็นการขับเคลื่อนเนาะขับเคลื่อนให้คนเนี่ยเข้ามาดูเข้ามาชมอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นแล้วก็เวลาที่น้องไปงานต่างๆเนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจว่าเหมือนเป็นการโปรโมทการท่องเที่ยวหรือว่าเป็นการโปรโมทในหมู่บ้านนั้นๆนะครับทุกคนเพราะว่าต่างก็คือจะเลื่องลือกันไปนะว่าวันนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะมาแสดงที่บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้อำเภอนี้ถูกไหมครับทุกคนก็จะทำให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยไปขายของแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเป็นการปากต่อปากแล้วทำให้อำเภอนั้นหรือว่าจังหวัดนั้นเนี่ยโด่งดังขึ้นนั่นเองครับทุกคนนี่คือความเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็วันนี้โอ้โหเราได้เห็นว่าผู้ว่ากทมเนาะมาอวยพรนะครับวันขึ้นบ้านใหม่ให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนต้องบอกแบบนี้เลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะที่ท่านผู้ว่าชัชชาติเนี่ยจะมาอวยพรปีใหม่ให้ใครง่ายๆครับทุกคนและตอนนี้ก็เต็มโซเชียลไปหมดแล้วนะครับสำหรับผู้ว่ากทมที่ได้มีการอวยพรนะครับวันขึ้นบ้านใหม่ให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับในวันที่31นี้นะครับทุกคนก็เป็นมหรสพสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับที่โรงเรียนเก่าของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนคือถ้าเราย้อนกลับไปเนาะนึกถึงบรรยากาศที่อุ๋งอิ๋งลงจากรถตู้ครับแล้วก็โอ้โห เด็กนักเรียนอ่ะกรี๊ดแบบ นั่นแหละครับทุกคนนี่คือซอฟต์พาวเวอร์ตัวจริงนะทำไมท่านผู้ว่าท่านถึงฝากถึงอุ๋งอิ๋งเพราะว่าเห็นไหมฮะน้องคือความสุขของทุกๆคนของทุกๆอาชีพนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นนักเรียนไม่ว่าจะเป็นคุณครูพยาบาลหมออะไรต่างๆน้องคือความสุขนะครับแล้วก็ ทำให้แต่ละคนเนี่ยมีกำลังใจในการทำงานในแต่ละวันเนาะน้องก็เป็นนักสู้ชีวิตตัวจริงครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยถึงเอ็นดูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนอย่างเช่นบางงานเนี่ยก็คือรับเชิญไปเลยนะเป็นงานที่สำคัญสำคัญซึ่งทางด้านนายกรัฐมนตรีตอนนั้นรู้สึกว่านายกอุ๋งอิ๋งก็จะไปนั่งชมเนาะอุ๋งอิ๋งร้องเพลงในห้างดังบนเวทีดังคือตอนนั้นคืออึ้งไปเลยนะวินาทีที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงปรากฏตัวนี่คือแบบนะโอ้โหพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับก็คือไปรุมกันหนักมากแต่พออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปเท่านั้นแหละคนก็ซาลงครับทุกคนจนพิธีกรเนี่ยได้บอกว่าอยู่ก่อนนะแม่แม่อยู่ก่อนนะเห็นไหมครับทุกคนน้องเป็นคนที่แบบดึงดูดคนดูได้เนาะในหลายๆสถานที่ในอะไรต่างๆที่น้องทำมาก็ถือว่านะสมควรแล้วที่น้องจะได้รับความอวยพรจากผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองของเรานะครับผู้ว่ากทมผู้ว่าชัชชาติที่ได้มีการอวยพรให้กับน้องนั่นเองครับทุกคนแล้วก็เชื่อว่า อุ้มอิ่มเองนะครับทุกคนเราเห็นคลิปนี้แล้วเรารู้สึกว่าก็เป็นพลังเหมือนกันนะที่ขนาดอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยยังเขาเรียกว่าอะไรยังแบบเด็กเด็กน้อยตัวเล็กๆครับทุกคนที่ร้องหมอลำแล้วก็สร้างสิ่งมหัศจรรย์ได้เยอะแยะขนาดนี้น้องก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับเราแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนเหมือนกันนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคลิปวิดีโอจากท่านวีรบุรุษบาปแสงดีด้วยนะครับทุกคนที่ได้มีการนำมาลงนะครับให้กับพวกเราเนาะได้ชมกันเมื่อเช้านี้โอ้โหที่บ้านอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบรรยากาศกำลังดีเลยนะครับทุกคนเมื่อคืนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงแสดงอยู่ศรีสะเกษนะครับเหล่าบรรดาพี่ๆนางเอกพระเอกเนี่ยก็แห่กันมาที่บ้านน้องกันเต็มไปหมดเลยนะเมื่อเช้านี้นะครับก็เป็นโมเมนต์ที่ดีมากๆแล้วก็น่ารักมากๆครับทุกคนเนาะซึ่งอย่างที่อิมข่าวกระแสบอกนะถ่ายบ้านอุ๋งอิ๋งก็มียอดวิวหรือว่าคนเนี่ยก็เข้าไปดูกัน ถล่มทลายครับทุกคนเนาะก็เป็นกำลังใจให้กับน้องแล้วก็วันนี้พี่อุ้มอิ้มข่าวกระแสก็อาจจะเดินทางไปในช่วงบ่ายๆครับทุกคนก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าจะไปเจอน้องตอนไหนเพราะว่าถ้าไปช่วงนี้โอ้โหคนเยอะเนาะแล้วก็อุ๋งอิงต้องน้องต้องรับแขกกันทั่วบ้านทั่วเมือง เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ให้น้องรับแขกไปเดี๋ยวเราอาจจะไปแบบ moment ที่น้องแบบว่างๆดีกว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปนั่นเองครับทุกคนตอนนี้คือแขกแล้วก็ FC แฟนคลับคือเยอะมาก นี่คือซูเปอร์สตาร์เนาะทุกคนต้องโอ้โหออกมาต้อนรับทุกคนเลยอ่ะสำหรับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องแล้วก็สำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามอิมด้วยนะครับแล้วก็ ใครที่กำลังจะเดินทางไปบ้านน้องนะครับก็ขอให้เดินทางปลอดภัยสำหรับใครที่เที่ยวปีใหม่ก็ขอให้เที่ยวปีใหม่อย่างมีความสุขนะครับแล้วอิมข่าวกระแสก็ต้องขออวยพรนะให้กับพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับทุกคนที่ติดตามช่องอิมนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินมีทองใช้นะตลอดไปแล้วก็ตลอดปีนะครับทุกคนแล้วก็ขอให้เดินทางไปไหนก็เดินทางด้วยความสวัสดิภาพนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนนะครับ
ใหม่ขอให้มีความสุขกับบ้านใหม่แล้วก็เฮงๆทุกอย่างนะแล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับลูกอิง นะสวัสดีจ้า บ้านใหม่ขอให้มีความสุขกับบ้านใหม่แล้วก็เฮงๆทุกอย่างนะแล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับลูกอิง นะสวัสดีจ้า บ้านใหม่ขอให้มีความสุขกับบ้านใหม่แล้วก็เฮงๆทุกอย่างนะแล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับลูกอิง นะสวัสดีจ้า บ้านใหม่ขอให้มีความสุขกับบ้านใหม่แล้วก็เฮงๆทุกอย่างนะแล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับลูกอิง นะสวัสดีจ้า บ้านใหม่ขอให้มีความสุขกับบ้านใหม่แล้วก็เฮงๆทุกอย่างนะแล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับลูกอิง นะ